การจัดโต๊ะหมู่บูชา สวัสดีครับน้องๆ เป็นยังไงกันบ้าง ได้กลับไปทบทวนบทเรียนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย วันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้น้องๆได้ศึกษากันเช่นเคยนะครับ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราต้องรอกันสักครู่ กลับไปทบทวนเรื่องที่ผ่านมาแล้วกันก่อนครับ น้องๆครับ การที่เราเป็นชาวพุทธ นับถือพระพุทธศาสนา เราก็ต้องปฏิบัติตามมารยาทชาวพุทธให้ถูกต้อง ต้องปฏิบัติตนในศาสนพิธีให้เหมาะสมอยู่เสมอด้วยนะครับ ในครั้งที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการอาราธนาศีลและการสมาทานศีลที่เป็นคำกล่าว เพื่อขอรับคำสั่งสอนและกล่าวรับนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ชีวิตเรามีความสุข ทีนี้เราก็จะได้มารู้เรื่องราวในวันนี้กันแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องการจัดโต๊ะหมู่บูชา สงสัยกันไหมครับ ว่าการจัดโต๊ะหมู่บูชาเขาทำกันยังไง วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันครับ น้องๆรู้จักโต๊ะหมู่บูชากันไหมครับ โต๊ะหมู่บูชาคือโต๊ะที่วางเครื่องบูชาพระรัตนตรัย เมื่อมีพิธีกรรมทางศาสนาเมื่อใด ก็จำเป็นที่จะต้องมีโต๊ะหมู่บูชาอยู่ด้วยเสมอ ซึ่งการจัดเครื่องบูชาพระรัตนตรัยนั้นจะต้องมีพระพุทธรูปเป็นศาสนวัตถุเพื่อแทนพระพุทธเจ้า มีดอกไม้เป็นสื่อแทนพระสงฆ์ ธูปสามดอกแทนพระพุทธคุณ สามคือ พระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณ พระกรุณาคุณ เทียนสองเล่มแทนพระธรรมและพระวินัย น้องๆครับ การจัดโต๊ะหมู่บูชานี้ถือเป็นศาสนพิธีที่มีความสำคัญอย่างมาก เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมทางศาสนาที่ช่วยให้เรามีความศรัทธาและยึดมั่นในคุณของพระรัตนตรัยด้วยครับ โต๊ะหมู่ก็คือ การนำโต๊ะเล็กๆมาวางให้เข้าชุดกัน น้องๆอาจจะเคยเห็นว่าบางที่ก็มีการจัดโต๊ะหมู่บูชาที่มีโต๊ะมากบ้าง น้อยบ้าง นั่นก็เพราะว่าเราสามารถจัดโต๊ะหมู่ได้เป็นหลายๆลักษณะนะครับ เช่น แบบโต๊ะหมู่เก้า โต๊ะหมู่เจ็ด โต๊ะหมู่ห้าครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนั้นก็คือด้านบนสุดจะเป็นที่ตั้งขององค์พระพุทธรูปครับ จากนั้นถึงตั้งเครื่องบูชาต่างๆไล่ระดับลงมา ทีนี้เราจะมารู้จักเครื่องประกอบโต๊ะหมู่บูชากันนะครับ ว่าการจัดตกแต่งนั้นจะต้องทำอย่างไร เริ่มแรก เราต้องตั้งพระพุทธรูปหนึ่งองค์ ตั้งบนโต๊ะตัวที่สูงที่สุดครับ ซึ่งอยู่ด้านหลัง จากนั้นก็จะวางกระถางธูปหนึ่งใบ วางด้านล่างให้ตรงกับพระพุทธรูปครับ ต่อมาก็จะเป็นการวางเชิงเทียน เราจะตั้งเชิงเทียนเพื่อไว้สำหรับปักเทียนไว้ที่ด้านซ้ายและด้านขวาของกระถางธูปนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือแต่การจัดวางพานพุ่มดอกไม้ หรืออาจจะเป็นแจกันดอกไม้นำมาวางตกแต่งให้สวยงามเหมาะสมครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
มาพักทำกิจกรรมร่วมกันก่อนนะครับ อยากรู้จังเลยครับ ว่าน้องๆคิดว่าการจัดโต๊ะหมู่บูชาให้ถูกต้องเหมาะสมนั้น มีประโยชน์อย่างไรอีกบ้าง ลองช่วยกันแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ที่บ้านของพัด พ่อและพัดกำลังช่วยกันทำความสะอาดห้องพระกัน
พ่อครับ ผมเช็ดโต๊ะสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ พ่อให้ผมช่วยอะไรต่อดีครับ
อืม เช็ดโต๊ะเรียบร้อยแล้วเหรอลูก ถ้าอย่างนั้นไปเอาแจกันดอกไม้ที่แม่ค้าเอาไปเปลี่ยนมาให้พ่อหน่อยละกัน เดี๋ยวพ่อจะย้ายโต๊ะหมู่บูชาใหม่ไปไว้ตรงโน้นน่ะ
ครับ มาแล้วครับพ่อ ให้วางไว้ตรงไหนดีครับ อ่า ถ้างั้นผมวางไว้ตรงนี้ได้ไหมครับ พ่อบอกจะจัดใหม่ วางไว้ตรงนี้ก็สวยดีนะครับ
วางแจกันไว้ตรงนั้นไม่ได้นะลูก ตรงนั้นต้องไว้สำหรับตั้งพระพุทธรูปเท่านั้นนะ การจัดวางโต๊ะหมู่บูชาไม่ใช่ว่าเราจะตั้งอะไรตรงไหนก็ได้นะ เราจะต้องทำให้ถูกต้องตามแบบแผนที่มีด้วย เพื่อความเหมาะสมและถูกต้องตามหลักนะ
แต่ผมจำไม่ได้แล้วครับ ว่าต้องวางไว้ตรงไหน โต๊ะเล็กๆก็เยอะไปหมดเลย ถ้าอย่างนั้นผมให้พ่อจัดและก็สอนผมไปด้วยดีกว่า
ได้สิ ไม่ยากเลยนะลูก บ้านเราจัดเป็นโต๊ะหมู่ห้าที่เป็นขนาดเล็ก เราก็จะต้องวางพระพุทธรูปไว้ตรงนี้ก่อน เป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดนะ จากนั้นเราก็วางกระถางธูปไว้ตรงกับพระพุทธรูป แต่ให้อยู่บนฐานที่ใกล้ตัวเราที่สุดนะ
ครับ แล้วเชิงเทียนวางข้างๆใช่ไหมครับ เหมือนผมเคยเห็นบ่อยๆ
ใช่ลูก เราวางเทียนไว้ข้างกระถางธูปทางด้านซ้ายและขวานะ และโต๊ะเล็กๆที่เหลือเราก็วางแจกันและพานดอกไม้แบบนี้นะ
ว้าว พ่อเก่งจังเลยครับ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
การจัดโต๊ะหมู่บูชาไม่ยากหรอกนะ ชาวพุทธทุกคนควรจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องด้วย เพราะแสดงถึงความตั้งใจในการเคารพบูชาพระรัตนตรัย และยังเป็นประเพณีของชาวพุทธที่มีมายาวนานตั้งแต่สมัยโบราณด้วยนะ
ครับพ่อ ตอนแรกผมคิดว่าแค่เพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่จริงๆแล้วการจัดโต๊ะหมู่บูชาก็มีความหมายและความสำคัญมากเลยนะครับ ไว้ครั้งหน้าถ้าพ่อจะจัดโต๊ะอีก อย่าลืมสอนผมนะครับ
ได้สิลูก แต่ว่าตอนนี้เรากราบพระแล้วไปหาแม่กันเถอะนะ
ครับ
น้องๆครับ การจัดโต๊ะหมู่บูชานั้นมีทั้งจัดไว้ประจำที่บ้านแบบที่เราเห็นที่บ้านของพัด หรือจะเป็นแบบตามสถานที่ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการจัดโต๊ะหมู่บูชาเพื่องานพิธีเฉพาะต่างๆด้วยนะครับ อย่างเช่น งานทำบุญบ้าน งานทำบุญเลี้ยงพระ เป็นต้น การจัดโต๊ะหมู่บูชาถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งของชาวพุทธที่เป็นประเพณีปฏิบัติกันมาแต่สมัยโบราณ แสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย เป็นแบบแผนที่ดีงาม นอกจากที่จะเป็นการแสดงถึงความเคารพบูชาในพระรัตนตรัยแล้ว การที่เราเรียนรู้และปฏิบัติให้ถูกต้องจึงเป็นการสืบสานประเพณีไทยอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
มาถึงกิจกรรมส่งท้ายกันแล้วครับ น้องๆมาลองทำกิจกรรมนี้กันนะครับ ให้น้องๆตอบคำถามจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปในวันนี้ให้ถูกต้อง ไม่ยากเลยนะครับ ข้อหนึ่ง การจัดโต๊ะหมู่บูชาเราถือว่าเป็นสิ่งใด ศาสนพิธี ข้อสอง การจัดโต๊ะหมู่บูชามีลักษณะใดบ้าง โต๊ะหมู่ห้า โต๊ะหมู่เจ็ด โต๊ะหมู่เก้า ข้อสาม ข้อใดกล่าวถูกต้อง วางพระพุทธรูปไว้ในตำแหน่งสูงสุดเสมอ การจัดโต๊ะหมู่บูชามีการปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยโบราณ ถูกทุกข้อ ข้อสี่ ข้อใดคือเครื่องประกอบโต๊ะหมู่บูชาที่ถูกต้อง พระพุทธรูปหนึ่งองค์ตั้งบนโต๊ะตัวที่สูงที่สุด ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วครับ เรามาดูคำตอบพร้อมคำอธิบายกันเลยครับ ว่าน้องๆตอบกันถูกหรือเปล่า ข้อหนึ่ง การจัดโต๊ะหมู่บูชาเราถือว่าเป็นสิ่งใด คำตอบที่ถูกต้องคือ ศาสนพิธีครับ ที่เป็นพิธีการปฏิบัติที่แสดงถึงความเคารพบูชาในพระรัตนตรัย ถือเป็นประเพณีที่ดีงามที่สืบต่อกันมาตั้งแต่อดีตครับ ข้อสอง การจัดโต๊ะหมู่บูชามีลักษณะใดบ้าง คำตอบที่ถูกต้องคือ โต๊ะหมู่ห้า โต๊ะหมู่เจ็ด โต๊ะหมู่เก้าครับ การจัดโต๊ะหมู่บูชาไม่ใช่ว่าเราจะจัดวางแบบใดก็ได้นะครับ เราจะต้องจัดให้ถูกต้องตามลักษณะด้วยครับ เช่น การจัดแบบโต๊ะหมู่ห้า โต๊ะหมู่เจ็ด โต๊ะหมู่เก้าครับ ข้อสาม ข้อใดกล่าวถูกต้อง คำตอบที่ถูกต้องคือ ถูกทุกข้อครับ เนื่องจากเราจะต้องวางพระพุทธรูปไว้ในตำแหน่งสูงสุดเสมอ เพราะถือเป็นสิ่งที่สูงสุด และในการจัดโต๊ะหมู่บูชา มีการปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยโบราณครับ ข้อสี่ ข้อใดคือเครื่องประกอบโต๊ะหมู่บูชาที่ถูกต้อง คำตอบที่ถูกต้องคือ พระพุทธรูปหนึ่งองค์ตั้งบนโต๊ะตัวที่สูงที่สุด ที่แสดงถึงความเคารพต่อทั้งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ ศาสนพิธีต่างๆ เป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนที่ดีจะต้องปฏิบัติตาม เมื่อมีหลักปฏิบัติที่จะช่วยให้เราปฏิบัติได้อย่างถูกต้องแล้ว เราก็ควรนำไปใช้อย่างเหมาะสมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ